สวัสดีจ้า วันนี้ยายดวนหาอยู่หากินเขาป่าเขาโคกด้วยพี่น้องเด้อ วันนี้ ถ่ายคลิปอยู่ ป่ายูคาเด้อจ้า วันนี้มาตัดยูคา หาอยู่หากินไป ตัดยูคา
อากาศเย็นสบายวันนี้
อากาศก็เย็นสบายวันนี้เด้อพี่น้องจ้า มานี่แหละทีมงาน
มาเด้อมาเด้อตัดยูคาน้ำกัน
ตาวิทย์คนรักป่า ตัดยูคา ติดกันเด้อ เข้าป่าหา ออกจากหาอย่างหนึ่งก็หาอย่างหนึ่ง
บ่การงานตัดยูคาก็เอานี่
ตัดยูคาเด้อพี่น้องวันนี้ เออยายดวนก็ส่งกำลังใจให้กับทหาร แนวหน้าทุกคนเด้อ ที่ ต่อสู้เพื่อประเทศชาติเด้อพี่น้องจ้า วันนี้
ให้แคล้วขาดปลอดภัย
ก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อทหารที่อยู่แนวหน้านั่นและพี่น้องประชาชนทุกคู่ทุกคนที่ ได้รับความเดือดร้อนเด้อส่งกำลังใจให้จ้า วันนี้ ยายดวนหาอยู่หากินก็ส่งกำลังเป็นกำลังใจให้ เด้อขอให้ปลอดภัยทุกคนเด้อ พี่น้องรวมบริจาคไปช่วยเหลือ พี่น้องที่อพยพ อยู่อย่างปลอดภัยเด้อจ้า วันนี้มาอยู่แถวบ้านไอ้นี่พิกัดอยู่ไหนยายยวง บ้านไอ้
บ้านพุทราลังกา
บ้านพุทราลังกาเด้อพี่น้องมาตัดอยู่คาจ้า อากาศดีเลยมาวันนี้ หาอยู่หากินวันหยุดเด้อ วันพ่อ วันจันทร์ก็หยุดอีกหนึ่งวัน เสาร์อาทิตย์เด้อจ้าวันนี้มาหลายคนอยู่ ก็ให้พี่น้องประชาชน ทุกคู่ทุกคนเอ้ยแคล้วคลาดปลอดภัยจากการสู้รบเด้อ ไปเด้อแล้วยายดวนอย่าให้พี่ให้น้องดูตัดได้หลายคันแล้วน้องโบ <laughs> หนุนยายยวง
ยืดเหนื่อยยืดเหนื่อย
<laughs> หยุดเหนื่อยก่อนน่ะ นู่นตะวิทคนลักปลาอยู่หมุงนุ่นเด้อน่ะกำลังสมเครื่องน่ะ นะ ตัดได้หลายกองแล้ววันนี้ หยุดผัก เอาแรงแป๊บหนึ่ง ตะวิทคนลักปลา ทีมงานมาตัดยูคาเด้อจ้าวันนี้ ยูคา ปลายูคาอืมหลบสะหลบบอล ยูคาก็ ยังบ่ต้นบ่ใหญ่ปานใด ได้เวลาตัดขายอีกแล้วยูคาจ้า ตะวิท ตะวิทคนรักป่า ตัดยูคา วันว่างวันเว้น วันหยุดเสาร์อาทิตย์ พากันออกหาอยู่หากินเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้ มะพร้าวน้ำหอมดกกัน ตรงไรตรงหน้าก็เขียวฝนก็ตกแต่ตกไม่แรงดอกเด้อพี่น้องตกพอเลยเลยแฉะๆนี่แหละ พากันตะตัดช่วยกันมันจะได้เสร็จวันนี้ โอ้ยมืดจะไปวันนี้ มืดแท้แน่วะ ตอนนี้ก็เอายูคาขึ้นรถแล้วเด้อตัดเสร็จแล้วจ้า ไม่ได้เปิดแฟลชเลย มืดขี้ดื้อ มืดตึ๊บเลยว่ะ